สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเข้มข้นอร่อยทำกินเองง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปซื้อร้าน เราไปดูขั้นตอนการปรุงน้ำซอสกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราใส่ซีอิ๊วดำหวาน4ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล5ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า5ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะพริกป่น1ช้อนโต๊ะหรือถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะจากนั้นก็คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันถัดมาเรามาเจียวกากหมูกันค่ะใส่มันหมูลงไปในกระทะ เจียวให้น้ำมันออกจากมันหมูจนได้สีเหลืองประมาณนี้ต่อมาเรามาเจียวกระเทียมเจียวค่ะเจียวให้หอมแล้วก็ให้เหลืองสุกจากนั้นก็นำมันหมูลงไปเจียวคู่กันอีกรอบเพื่อกระเทียมเจียวจะได้มีความหอมสุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้แล้วเราก็จะใช้กระทะใบเดิมในการเคี่ยวน้ำซอสก๋วยเตี๋ยว เคี่ยวไปจนน้ำซอสข้นแล้วก็เดือดแล้วเราก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็น พอน้ำซอสเย็นแล้วนะคะเราจะสังเกตได้ว่าน้ำซอสนั้นมีความข้นขึ้นเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำซอสไปราดที่เส้นก๋วยเตี๋ยวเราจะใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นเล็กหรือว่าเส้นหมี่หรือว่าเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะตามที่เราชอบ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็กากหมูลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคลุกให้เข้ากันแล้วน้ำซอสจะซึมเข้ากับเส้นก๋วยเตี๋ยวจะมีสีสันหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานเราจะทานคู่กับผักบุ้งลวกหรือว่าคะน้าลวกก็ได้นะคะตามที่เราชอบจะเป็นลูกชิ้นหรือว่าหมูสับหรือว่าเป็นหมูชิ้นแล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะและแล้วเราก็ทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งไว้ทำทานที่บ้านเองได้แล้วค่ะหรือจะทำทานในบ้านที่มีปาร์ตี้เล็กๆก็ work เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะไม่ยากเกินไปค่ะขั้นตอนการปรุงน้ำซอสก็ง่ายนิดเดียวเอง ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ